สบายดีพี่น้องสบายดี
กับพวกเพื่อน
เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องพวกคอก็ส่องยายเงิงพี่น้อง
ไปจะมีลูกพวกไทย
สวัสดีพี่น้อง กินข้าว
พวกไทยเป็นเหลนเอา
พวกไทยแลนด์บ่
เออ
ตายเหี่ยวย่างกับบัดนี้บัด
เหรียญเนาะ
เจอทีมงานนี่ไวขนาดพี่น้องดำหน้านี่
เมื่อไหมเฮ้ย มาได้ไหม
เมื่อนะ
เขาจะดำไวขนาดเลย
ดับไว้เฮ้ย
โอ้ยดำนาบ่ทันต้องมือให้ไรที่เมือง ไทยค่ะนะบ่ทำอย่างนี้ บ่ทำ
อืมแม่นอยู่ไวไวขนาดเขาเจ้า
กูก็จะเอาใจใส่
ก็ได้ให้เดียวนะอันคาดนะ
เขาเจ้าเอาใจใส่เขาจะดำไวไว
ไทยคาดนะได้ให้เดียวนึง จะได้นั่งขา
บ่
จะได้หาผู้ชายผู้ชาย
อืมแม่นอยู่ ป่ากระตาไม่เคยตามเปิดนี่ ของว่าสิบ่ได้คนร้ายปานนี้ คันหูจักว่าได้คนร้ายนี่ไทยเนี่ยแหละ
เฮ้ยเพลงมึง เพลงไผ่เออเพลงอีนาง อ่ะมึงแหละแล้วเว้ยแหละแล้วก็มาตามบักผีกซะดิ สบายดีเด้อพี่น้องเห็นน้ำกระปุ้นเลยพี่น้องเรื่อยไปขึ้นมากินเขา วันนี้หิวเขา
หิวข้าว
เขาเศร้า
จะได้กินข้าวเช้า
ไปบุขึ้นมาแต่เฮิงเนาะ ไปมาเชียงโทรศัพท์ร้านลงไหน เขาคิดอืมมึงคิดลิขสิทธิ์กับจับ ป้ากับให้น้องซีแลนด์ผม เอาอยู่บ้านซาลอยผม
เจ็บ ยิกเฮ้ย
มันยิกมือ
เฮ้ย กูบ้าปล่อยตัวนะเฮ้ยแก้วกับซ่ามาดำนาเฮ้ย
มันโคตรด้วยเนาะ
ไก่ชวนขึ้นมาเฮ้ย
ดูผู้บ่าว
กูบ้ากับกูบ้าขอดเลย
เขาอยากได้ก็อยากได้แต่ย้ำดำนาผู้บ่าวขอ ให้เลือกแล้วหัวไล่เมื่อ
น้องซีพาหวานใจมาดำหน้าพี่น้องเมื่อนี้
รถกินต้มไก่แม่เฒ่า
เบิดท้องโตเลยเมื่อคืนนี้
ต้มไก่พะยายแปร ไปกินต้มไก่ไปเผาอีก
แล้ว
ย่างไก่มันโอ้ยเขาภาษาไปจากเลยลูกเคยเด้ก็เลยขาไก่ให้กินทั้งท้องโต
แม่น
เมื่อดำหน้าซอย
อยากได้ลูก อยากได้ลูกเคยร้านเคยน่ะเนาะ
มาเท้าป่าผัดตำมะฮุ่งให้กินนะ
โอ้ พยายพามก็ยังเงื่องจนย่องเลยพี่น้องโอ้ว่าจะจบจบวายพี่น้องเอ้ย เขาจะขี่จะกระต่ายซีพายอยู่บ่เนาะ รุ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีแต่รุ่นตลอดหากบ่เคยได้พายจะเถื่อ มีแต่รุดบ่าพี่น้อง
รุดป่าตอนนั้นนะ
บ่บ่บ่เคยได้แบกได้ห้ามกันจะเถื่อ
มันจะได้กินได้หยำให้ไปอีกแล้ว
เออ
เออ
แล้วยังว่าผู้นี้ได้เนาะสิขี่จะกระต่ายพายอยู่บ่เด้
แล้วแล้ว มันบ่เรียกบ่นอนหรอก
แม่น
หลายคนน่ะนะบอก
อืมมันหลายคนโคตรโคตรยังเนาะ
เจ้ากันคนนั้นเขาข้ามอยู่บ่เอ้ย
ไปต้องกันนี่แหละทีมเดียวกันนี่แล้วไปไปก็ได้
เนาะ บ่เคยเห็นเล่าเนาะ
ส่วนอะไรก็ไม่ได้ไปกับวันไอเตี้ยนะ
คอยบ่ค่อยจะไปของมันไป
อืม โอ้มันเนื้อเตี้ยเอาตัวมาเลย
อ่ะเราพอแล้ว
เอาแล้ว
ไม่ก่อให้เจ๊ขันใด
อืม
เอาบาทเลือนะ
มันน้ำพวก
เออ
บัดหน้าผู้ซีหั่นแหละ ผู้ซีก็ได้สิได้เป็นไทยบรรณพวกอะไร
ได้ลูกชาย ลูกก็ยังแย่งอยู่ โอ้ยแม่ป้าสิเสียเด้อเนาะมาลูกมา ป้าสิเสียเจ้าละเนาะ
ที่นี่ห้องข้าเจ้าว่านที่นี่ได้นั่ง กล้ากูยันเบิดแต่
เรื่อยใช้คำว่าคอกบุชีก็สิมา
ยันเบิดแต่สองตาสามตาตาหนึ่งสิเหลือไปพุ่นบ่จัก
เรื่อยซ้ายคำว่าคอก
เดี๋ยววัน
เดี๋ยวโพดอยู่ได้สิ
เอาอันนั้นมาให้แม่ลูกน้ำย่อมา
ชื่ออ่ะว่าหาสิพันเลย
จะ
เจ้าหาพันก็มี
นั่ง ย่อน้ำห้อนมาลูก
เฮ้ยซีลูกย่ออะไรมึงนะ
เจ้าหาพันก็มี
เอาอันนั้นเด้อ เอาผ้าแพร่นะลูกจับ เห็นบ่ผ้าแพร่แดงๆ
โอ้ยอิ่มเลยบัด
เฮ้ยพ่อแม่หลดเลยเฮ้ย เฮ้ย เอาแค่นี้
แค่อยู่อะไร
เห็นบ่ผ้าแพร่แดงๆ
เฮ้ยจ้ะ
ไปทางไหนสะ
อีนายเอ้ย อีนาย
อิ่มเลยบัด
มาจำกล้องให้ไม่ช่วยนะ จำออกเลยนี่ จำไม่ช่วยถ่ายใหม่ จำออกเลยเลยจำเลยหลดตึงหลด
บ่นั่ง
เห็ดเองพี่น้อง
เจ้าว่าลุงเที่ยงมันเมื่อยบ่จักนั่ง ว่าเขาเปลี่ยนค่ะ นั่งลงไปบอกอันว่ามันเปลี่ยนไปเหรอ ลงเลยลงไปค่ะเดียว มันแหงหากับเจ้าโซ่ค่ะ เปลี่ยนแล้วแม่คือนี่สิ
ได้
กูได้เปิดเพลงไหนอีละ มอนเสียงเพลงเรื่อยเลยละ
นี่ นี่นี่
มอนเสียงลง
มอนเสียงเพลงนะลูกถ้าถ่ายคลิปลูกเอ้ย แสบแน่นอนพี่น้อง บ่แสบบ่มีแม่นพี่น้องเอ้ย
แม่หมอเล่นไปบอกกูบ่าวหมอเปลี่ยนลุงเที่ยงมึง
สีนะ
อืม หมอแหลนล่ะ
เขี่ยว
ต้องใช้ผ้าเด้อย่ามันเมื่อย
เขี่ยวเอาน้ำหนามันพี่น้อง
บักแหล่ยังว่าบัก บักแหล่กับบักใจเปลี่ยนกัน
อืมเขาซองไอ้น้องเขาเปลี่ยนกัน
อืม
ยันบ่ทันพี่น้องเอ้ยคนหลาย ตะกี้ว่าสิบ่ได้คนหลายปานนี้ แม่ แนมกำลังดูนางงามเห็นยัง ยังสิเพิ่มน้ำอยู่พี่น้องขนาดนี้ยังบ่ทันอันนี้ยังขุ่นเลยเป็นน้ำต้มปลาน้ำกะทิเขาเทลงพี่น้อง รับรองเข้มข้นแน่นอนพี่น้อง มาส่งแล้วเช้าหาโล อืม บอรถจักรมากับลูกเรา
แล้วจบ
มันคือหลายเถอะ บ่ เช้าหาโลซะมาหลายเถอะวะ ป้าอีนางว่าเอาเศร้าโลทั้งนี้เบิ่งญาติว่าพ่อกินไปสั่งเช้าหา มาเพิ่นบักหลายหนึ่งเอา สงสัยจะโพสต์ขายต่อว่าซั่น <laughs> มันเลือกก็บ่ยากดอกพี่น้องแบ่งให้เขาเจ้าเอามากินเฮ้อ
มาแล้วเนี่ยเอาเบอร์นำเบอร์กระปุกลูก
เออ
บักดำเสือหนาเสือ
ได้เฮ็ดกินอีกบ่
ได้อีกแต่บ่ได้เฮ็ดแต่ก็ยาก
อืม แม่นเพื่อความรอบคอบ มันบ่เบิดก็บ่ยากดอกพี่น้องแบ่งให้เขาเจ้ามากินมื้อแลงข้าวปุ้นให้มื้อเขาเจ้าตำเขาเจ้าซั่ว นั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งข้าวปุ้นซะหาโลพี่น้อง เฮาก็ย้านบ่พอกินเนาะแต่ว่า ห้าร้อยบาทพี่น้องโลละเศร้าบาท
บ่แล้วแต่ว่าสี่โตกับผู้แง่ๆ
โลเศร้าบาท หาโลร้อย
จำนี่
เป็นไงเฮ้ยบอกแล้ว
บอกแล้วเฮ้ย
แล้วว่าไหน
ไปได้เปลี่ยนอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ไก่บ่ทันคั่ว
เรียบร้อยพี่น้อง
จานกูก็บ่ทันได้จับเอา
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เอามาแล้วเขาจะเอามาส่งแล้ว
มาส่งเรียบร้อยมีแต่เตรียมจานเตรียมหยังเขาเจ้าขึ้นมากับตักข้าวปุ้นโลด
เออเขาเจ้าหนังเศร้าจังหน่อยซะก่อน
นั่งอัตตะกอนจะไล่ยับเข้าไปปุ๊บ
นี่พี่น้อง
มันสิโป้งตื่นกันนี่เออ
น้ำบ่อยากขุ่นปานใดพี่น้องแต่ก็โอเคอยู่เนาะ เฮ็ดเองพี่น้องฮักกันแล้ว
อันนี้แล้วได้ส่ง
อุ้ยหมอหนึ่งพี่น้อง
มันจะตื่นไปยาไม่ตื่นละ ยาไม่ตื่น
พอรสชาตินี่ รสชาตินี่ได้แล้วพี่น้อง อืม อวดบ่บ่บ่ บ่บ่ใช้ปานใดพี่น้องเอ้ยตอนปลากะข้างอยู่ ปลาสองกิโลพี่น้อง
พี่น้ำกระตุกพี่
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง น้ำยากะทิปลานิ่มเฮา โอ้ยไขประตูนะมัมเอ้ยอีหลาลงไปเฮาก็ได้น่ะนะ
ไปอันไหนมัม ซอยกัน
ยังต้มไก่บัดนี้ ยังต้มไก่ยังต้มไก่
ได้ปะเฮ้ย
หืม
ได้ปะเฮ้ย
เต่งเอาสดๆเลยเฮ้ยสดๆก็ได้ เต่งเอาอยู่ผูสดๆก็ได้
เออใครเอาตรงนั้นจังไว้
โอ้ยอีนาวมึงเอ้ย
รุดรุดเลย
จังน้อยก็จะเอาขึ้นมาพี่น้อง
มากินนมอยู่นอกขนาดนั้นเลย
กล้วยเด้อกล้วยเด้อ กล้วยนอกไข่
ตกใส่หอมเลยมันจะห้า
ใส่เลยบ่หายแบบตักโลดแล้วก็เล่นง่าย
เป็นหัวก็ใส่แล้วบ่
วินน้อย วิน มอนเสียงลง เออ พี่น้องเลย เห็ดกินน้ำบ่ทัน
มันมีน้ำเย็น
เห็ดกินน้ำบ่ทันพี่น้องเลย
เอายังใส่ใส่ข้าวชุบหรือใส่ข้าวยัง
บ่ได้ใส่ขาวยังทั้งนั้นใส่แต่เกลือก็เป็นนัวหัวขา เอาใส่น้ำไหมใส่น้ำ
บ่ได้กล้ามเข่าใส่ซัก
ข้าวชุบเฮาน่ะข้าวละที่
เนี่ยนะเอาใส่น้ำไหมบ่ได้
หมูจิโบขี้เดียดบ่
โอ้ยก็บ่ใส่แล้วเดี๋ยวนี้มันสิบ่เปื่อยเลยว่า
ไปใส่เป็นเม็ดนี่เนาะอาจจะเขาเอามาแต่ใส่อันนี้บ่ได้
เออใส่เบิดแล้วบ่
หลายหลายคนหลายขีด
บ่ใส่ใส่
ฮะ เออชิมมึงโลดแล้วก็แบ่งกันเลย
อุ้ยมันจะมาให้กูชิมเจ็บบ่ได้
อ้าวมันเป็นอย่างสีแก้ว
มันเผ็ดเลย
แต่อย่าไปจนบ่วงปะนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินบ่ทันกระเจ้าพี่น้อง ให้เพิ่นกินข้าวปุ้นก่อน
กินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นห้องท้องก่อนพี่น้องเอ้ยจังกินข้าวน้ำลัง เป็นจังไดเอ้ยอยู่ท้องแน่แล้วบ่ ไปเบิ้นอยู่ท้องแน่อยู่บ่ เฮ้ยแกงหน่อไม้บ่ได้แกง เดี๋ยวเฮ้ยแม่กระด้างเออเออนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อไม้หน่อเป็นไงเนี่ย
หน่อไม้หน่อไม้อะไร
แกงไม่ไร
มาโอ้
ว่าพื้นน้ำไม้ก็แตกมาจนลังโคตรแตกมา กับบ่แกง
ห้องน้ำกับ
ฮัดฮัดจนว่า อีกิจะจะจะสิแยกล่างเป้าอีกิอีกิก็บ่อีกิมื้อเดี๋ยวจะมาสอ
คนบ่ซ้ำลายเนาะ
ก็ว่าอยู่
คือก็นี่เนอะ เมื่อยโพชีเด็กยา
ขึ้นมาแล้ว
บ้านนี่ ก็แล้ว
แต่งผ้าขาวกันพี่น้อง
แม่มึงไปหนู
บักหนาโลกนี้
บอกก็ไม่กระไก่ให้ได้มึง
ข้าวหนาโง่หัวล่างบ่
ให้ซีเปล่าปลาให้อยู่บ้านนาหัวคำ
นั่งกินจบเจือ
อืมปลาไม่อยู่นาข้าวปุ้น
ปลาเห็นหน้ามันบ่คงบ่มีบ่
อืม เอาอยู่นาหัวคำผู้ใด อืม บ่บ่มีปลานิลเขาโทษถามบ่มี เออมีแต่ปลานิล เออมีแต่ปลาดุกมีปลานิล อันนี้ซั่วไก่พี่น้องทาแต่ต้มไก่บัดนี้
เกี่ยวอะไร
สอง
เกี่ยวผ้าเนื้อ
ก็ครบไปได้หาผ้า ครบแล้วหักแยกไปยังถึงมันหาผ้าให้ยังวะเอามาเอากลับขึ้นมา โอ้ยพี่น้องเลย พอดีเต็มเลยพี่น้อง เต็มเพื่อนเลยเลยพี่น้องเอ้ย
เปิดแล้วเฮ้ย
ในแบน
บ่วงบ่วงสิพ่ออยู่บ่น่ะ
นั่นน่ะให้แล้ว
กับบ่พ่อละล่างครับ
มันว่า
มันก็จะหายเวอร์เวอร์กว่าแล้ว
ได้หายก่อนแล้วจันได้หายแล้วเบิดนอนจัน
เฮ้ยเฮ้ย
นู่นน่ะเป็นมันแก้วออกนี้ประกาศเนี่ย
ติดพญาแต่ว่า
คิดบ่ใหญ่ อ่าเจ้าคือเลย
ด้วยเจ้า
โอ้ยกินทะเลว่าเห็นเขาอัน หลังมือน่ะ นักขยะไปต้นอิ่มมาแล้ว จ้ะ
ย่อม ย่อม
เอาไปซื้อมาไม่ช่วยจ้ะ
บอกจะก่อนจะตกใจ
ไป
ไปกินข้าวกินน้ำ
บ่ได้พ่อได้เจาะ